พาส่องบอสลิซ่ากับความอูฟูว่าที่เจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์ อย่างที่ทราบกันนะคะ เมื่อวานนี้ทางสื่อดังอเมริกา Mention Girl World ค่ะ ได้มีการรายงานว่าน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ได้ซื้อบ้านในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่แคลิฟอร์เนียเบเวอรี่ฮิลส์นะคะ ก็คือมูลค่าประมาณ 3.95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาไทยก็ราวประมาณ 145 ล้านบาทนะคะ มีพื้นที่ 3.28 ไร่ สไตล์คฤหาสน์ชนบท มีความเป็นส่วนตัวนะคะ พร้อมกับมีวิวทิวทัศน์ มีภูเขา มีบรรยากาศทัศนียภาพที่ดี มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ ก็มีคนดังอาศัยอยู่นั่นเองละค่ะ กับความเก่งและฉลาดนะคะน้องลิซ่าว่าที่เจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์ ทั้งมีบ้านที่ประเทศไทยนะคะ ติดริมทะเลสาบมีพื้นที่ดินเปล่า 100 ล้านบาทนะคะ ก็ยังไม่ทราบว่าราคาจะแตะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอัปเดตเรื่องราวกันได้ ส่วนบ้านที่เกาหลีใต้ก็อยู่ในย่านคนรวยผู้มีอิทธิพลอาศัยอยู่นะคะ ในย่านซองบุกดงราคาก็ราวประมาณ 7.5 พันล้านวอนก็ 200 ล้านกว่าบาทไทย รวมถึงล่าสุดนะคะที่แคลิฟอร์เนียเบเวอรี่ฮิลส์ราคา 145 ล้านบาท รวมถึงรถ 10 คันหายากในโลกนะคะ Mercedes AMG G63 ราคาแตะ 20 ล้านบาท ซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อดัง Ferrari รุ่น 812 GTS Mansory Sto นะคะ ราคาเริ่มต้น 34.7 ล้านบาท และรถโรลส์รอยซ์ของน้องลิซ่าที่อยู่ไทยนะคะ มูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ 32 ล้านบาทอีกด้วยละค่ะ เรียกได้ว่า taste ในการเลือกบ้านของน้องลิซ่าไม่ธรรมดานะคะ บ้านก็สวยมีความอบอุ่น มีความเป็นคลาสสิกทันสมัย รถก็หรูหรานะคะ น้องลิซ่ามีบ้านที่ไทย มีบ้านที่เกาหลีใต้ มีบ้านที่แคลิฟอร์เนีย คิวต่อไปอาจจะเป็นฝรั่งเศสก็เป็นได้ ว่าที่เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ของแท้แน่นอน เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ